อันนี้ก็เป็นหน่วยพลุนะครับผม ฟ้าลั่น นี่สามเสียงกับฟ้าลั่นนี่ก็มีครับผม ติดตั้งครับผม นี่คือพลุสามเสียงครับผม ติดอย่างงามเลยนี่ สามเสียงครับผม นี่ผ้าชนวนพลุนะครับผม ผ้าชนวน ครับผม นี่ก็เป็นกระบอกพลุนะครับผม เป็นฟ้าลั่นนะครับผมสิใส่บอกสุดท้าย นี่ก็เป็นฟ้าลั่นเนาะอีกบอกหนึ่งครับผม สามเสียง สามบั้งครับผม ฟ้าลั่นมีสองครับผม ครับนี่ครับผมเราใส่ดินทรงนะครับผม ใส่หมดเลย นี่ครับเป็นจั่งซี้ ดินทรงอยู่ในนี้ครับผม วันนี้ก็ลูกพลุครับผมฟ้า ฟ้าลั่น ใส่ลงไป อึ๊บ นี่เป็นจั่งซี้ครับผม แจ๋วครับ ผมนี่มือทรงครับผม นี่ลูกพลุครับผม ใส่มือทรงครับบัดนี้ ผมเราบีหัวซะก่อนครับผมบัดนี้ ใส่ลงไป ครับผม แจ๋วครับ นี่ก็ติดชนวนนะครับผมบัดนี้ ติดชนวน หาบั้งครับผมบัดนี้ ผม อันนี้ตัวแรกครับผม ครับผม อันนี้ตัวที่สองครับผม อันนี้ก็สิเป็น ตัวนี้ก็สิใส่เข้าไปในเมมนะครับผม นี่ชนวน ตะไลมาตัวนี้ก็สิต่อลวดขึงออกไปหาบั้งพลุนะครับผม นี่ครับผม แจ๋ว
สัมมาจรกาธิปติสรังกมี สัทธังมะเมยติวะรุณยาจักขรัพพะสาธิทาน เอเอพุทธังทิมังรัสสะ นะโม อ๋อเดี๋ยวอ่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศล ธรรมาอัปยากตาธรรมากตเม
บั้งของอ้ายบัดนี้
ธรรม กุศลยสมิงธรรมเยกามาวจลังกุศลังเกตะอุปันนังโหติโสมานาสสหต ญาณ
ว่าเปิ้นมั้ง
สัมปโยตังโลปะ
เข้าทาอยู่ว่ะ
ละมานา